มิสแกรนด์พม่าทำทั่วโลกอึ้งกับสุนทรพจน์สุดกินใจ โปรดช่วยเมียนมาด้วย สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกกับการประกวด มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบ เมื่อวานนี้ ซึ่งไทยเองได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ซึ่งต้องบอกว่ากระแสตอบรับการจัดงานในปีนี้ดีมากๆ ทั้งแสงสีเสียงต่างๆอลังการ และคนไทยเองก็ส่งใจไปเชียร์ น้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์ ตัวแทนมิสแกรนด์ประเทศไทย ซึ่งเธอก็โชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ และได้รางวัลชุดประจำชาติกลับมาฝากแฟนๆคนไทย และได้เข้ารอบท็อป สิบ ซึ่งในการประกวดเมื่อวานนี้ก็มีอีกหนึ่งช็อตที่สร้างปรากฏการณ์อื้ออึงไปทั่วฮอลล์กับการกล่าว speech ของสาวงามในแต่ละประเทศที่เข้าประกวด และสาวงามที่สร้างความจดจำก็คือสาวงามจากเมียนมา ซึ่งเธอได้ออกมากล่าว speech ถึงสถานการณ์ในประเทศของเธอเอาไว้ว่า ฮาเลได้กล่าวว่า สวัสดีค่ะ การมายืนบนเวทีนี้ในวันนี้เป็นเรื่องยากมากจริงๆ ชาวเมียนมาอยากให้ฉันเป็นตัวแทนออกมาพูดถึงความเจ็บปวดและเศร้าโศกที่พวกเขาต้องเผชิญ จากสถานการณ์ในปัจจุบันที่เกิดขึ้นกับประเทศเมียนมาที่ฉันรัก ฉันขอแสดงความเสียใจแก่คนที่ต้องเสียชีวิตไปบนท้องถนน คนทุกคนบนโลกนี้ล้วนต้องการให้ประเทศของตัวเองเจริญรุ่งเรืองและสุขสงบ ดังนั้นแล้วผู้นำของแต่ละประเทศจึงไม่ควรใช้อำนาจและความโหดร้ายเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง แล้วทำไมประชาชนผู้บริสุทธิ์จึงต้องมาเสี่ยงชีวิตของพวกเขาด้วย หากสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับที่อื่น คนทั้งโลกคงพยายามหาทางออกและมอบความช่วยเหลือให้ วันนี้ในประเทศเมียนมาขณะที่ฉันกำลังยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ ยังมีคนที่ต้องล้มตายกว่า หนึ่งร้อย คน ฉันเสียใจต่อผู้คนเหล่านี้ที่ต้องสูญเสียชีวิตไป คนในเมียนมาลงถนนเพื่อต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย ฉันเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ปรารถนาอยากจะเห็นประชาธิปไตยเกิดขึ้นในประเทศเช่นกัน ขอขอบคุณเวที มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล ที่ให้โอกาสฉันได้ขึ้นมาพูดเรื่องนี้บนเวที ฉันอยากกล่าวว่าได้โปรดช่วยเมียนมาด้วย เราต้องการความช่วยเหลือจากประชาคมโลกอย่างเร็วที่สุด ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันและทราบผลกันไปเป็นที่เรียบร้อยว่าประเทศสหรัฐอเมริกานั้นคว้ามงกุฎไปครอง แต่หลายๆคนก็ยังคงเป็นห่วงความปลอดภัยของสาวงามเมียนมา ซึ่งเธอยังกล่าวด้วยว่าเธอจะยังอยู่ประเทศไทยต่อไปอีกหนึ่งเดือน เพราะเธอรู้ว่าถ้ากลับไปตอนนี้เธอต้องไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ บนเวที Miss Grand International สองพันยี่สิบ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่สร้างความจดจำให้แก่ทุกคนที่ได้ติดตาม Miss Grand International เมื่อวานกันอย่างเต็มที่เลยแหละค่ะ เอาละค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ทิ้งท้ายกันเช่นเคย ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องกิจกรรมทำกินกันไว้ค่ะ อัปเดตเรื่องราวข่าวสารในโซเชียลวงการบันเทิง จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันทุกวันแน่นอนค่ะ